คารนาทมังคูเชมาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดับดนำซิ่งนะคะตอนนี้ก็อาจารย์น้อยเนาะก็กำลังทำพิธีนะคะโค้งสุดท้ายเนาะง่วงงอดนะคะวันที่1กันยายน2567นะคะ

ภิตาวานะเมตังสเมตตาระทังตาวิหิตาิตาภริตังภนันตุสังคขกะมีเจรูเปคิลิสิขละตะเต จันตลิเควิมาเนธิเปรัตเทจขาเมตตลวนาขะหะเนเคฮะวทุมหิเคเตุอุมมาจยันตุเทวาชลทรวิสเมยักขันธภานา ขัาชามีทุติยมปีผุทธังสลานังคาชามิทุติยมปิธรรมังสลานังคาชามิทุติยมปิธรรมังสลานังคาชามิทุติยมปิสังขังสลานังคาชามิตติยมปิ สลาณังคัจฉามิธรรมังสลาณังคัจฉามิสังขังสลาณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทังสลาณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสลาณังคัจฉามิทุติยัมปิสังขังสารณังคัจฉามิตติยมปิพุทังสารณังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารณังคัจฉามิตติยมปิสังขังสารณังคัจฉามิเวปัติปัติปัสสันติสัพพิทธิภวันตุเม เอหิคาถังปียังกายโยติสาปโมกขังอาจารยังเอหิเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธรรมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ นามาติตะวันทีิสิโลกนาทั้งอนุตรังอิติยพันธนังสัตตาหัง <någon> ว <ăm drink> ันามิตัง <easy> อ <language> ิติสิเวสามาอวุธิกมุรังปิเทวานังมหาสัตจาอุปอามะมังมันเจ้าท้าววานะมังตะมาอุโรภะเกยังกาลเตยวราเนียคลานิชาตานิวนารมมะปนาชัยเตนโมวระธยสัตโนพุทโธองการปิโทนาทั้งปนันนานะมาสาปตินามังอธิกัมเปโสรัคโตปัญจพุทุมังทิตวานโมที่ยพันธนังสิโลเมีพระเทวันจจนราเตพรมเทวตาธิยานเยังเจวะ พเวหเะเทฟลามสราปาเทวสนุกันเจวะสัพพกรรม,มหาประสิติเมสัพพิติประสิติเมอดท,ท, <c oughs> ทางวันที่เตาประชาจานคนประสีนาหลอดและคนประสีนาอะไรคนประสีตาวัวและคนประสีตาไฟคนประสีตาบะและคนประสีไกลพบคนอาไปจรุปการต้อมนสิตวิทยา ท่านแม่พระธรณีนามพระคมพาพระเทืงพระไพไปสวนผู้เป็นจ้าท่านเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทนไทยข้าพเจ้าจะไดันเชิญพนเทพิจาาทั้งหลายทวบวพื้นตรีดนคนตรีรอดแม่ตนก็จงมารันนันดนโดยสัพพิดละวิทยาพระโคพาพระโคเท่าพระราตอนสถาพรกรรมติแก่พระเจ้าในกระดนนี้เสด็จจิตวิวทข้าพเจ้า ข้อน้อมเกล่าน้อมเสียนสิโ,โรหรถอันเชิญองค์ระสมเด็จสัมมาสัมทะเจ้าเสด็จมาอยู่ณนห <c oughs> เนือเกล่าเนือผมขออันเชิญท้ามหาพรหมมาอยู่เบื้องบาใตาเ้เจ้าองพระนา,ารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบาข้าขออันเชิญแม่พระพงค์าเสด็จเป็นน้ำลายโอขออันเชิญองค์พระพายเสด็จม,มาเป็นลงปา่าขออันเชิญองค์พญานาคขลชเสด็จเป็นป่อยพังวนันขออันเชิญองค์พระการเสด็จเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะประกอบกิจการงานสิ่งใดเมื่อใดผู้ใด,ดพาใดจงเงยาใดมาเบียดเบียนมิทาจงเงยาไดประมาทผาพพ สวา,ายามามีศิลาตานาโคปทวียังปริภาระโตเทหิเมสุขสัมปติสปทาพ่อพ่อพ่อตงน้นหลยปุริมะ ปริมาณที่สังขตาตโถจะมหาราชดีทราบภาเกติจุงเห็นรักันตัวโรคขยเนาตุเขนะจะทเลยาสมิงระตะโจะมหาราชดีทราบภาเกติตุงเห็นรักันตัวโรคขยนาตุเขนะจะทักยสมิงวิรหะโพจะมหาราชดีทราบภาเกติจุงเห็นรกันตัวโรคขยนาตุเขนะจะหาติสมสัเทวามิติาตุงเห็นรักัตัวรคขยนาตุเขนนะจะปชิมาสมิงวิรปโพจะมหาราชา ดิสซาภาเคเตมตุมเห็นรักันตัวเราขยนนะทุเหนะจะพยาสมิงนาคาลาชาดิสาภาเคเตมตุมเห็นรักันตัวเราขยนนะทุเหนะจะอุตลัสสมิงกุเวโลจะมหาราชาดิสาภาเคเตมตุมเห็นรักันตัวเราขยนนะทุเหนะจะอิตานสมิงยักษ์าจะมหาราชาดิสาภาเคเตมตุมเห็น

3 3 3 3 3 3 3 3 3 เข้าเข้าเขียนแล้วค่ะเขียนแล้วเขียนแล้วมสได้ครับได้เวอ๋อนี่เนาะได้เวลาประกาศสาเจ็มาต้งดังนีั่้สาม้าาเก้าสาสามเกห้าสามห้า นิ่งหสามหนมเจ็ดแปดแ8ดแปดแปดสมหเ่มกเเห็นอะไรนะจ้ายูยูฮปูขึ้นมาแห้งเดี๋มาแห้งแค่ะจะได้นอปูเดยน้อแมานี่ปูได้ครับมม่ลราบอปูจันแล้วลูกเขารวยๆยัางเถย มีคนโดยทจันบงจังมากครับอ้วนจังมาก็จังมากโชว์มาเี่โอ้เจ้าวอวมาล้อ่าสั่นมาปันหามาเห็ดยังกันขอลี้สองตัวสาตัวเลยพอลี้ครับใหออนเห็นนะเปียไหนนะเียเนไห้ปไง้แล้วตัวไหนปูให้แล้ว้วสาม หกห้าสามเก้าห้า้วก็แปดสามหกนีบอกครับแนบอครับโอ้อะไรครับโอประกงเนี่ตัวหนึง่งโคปรแกสิเขียนให้สาม,มหกห้าสามเก้าหาา้าราคาแปดสามหกคนสรให้เน้นๆตัวเดียวเลยว่าสันสิเกียนให้ตัวเดียวเลยว่าสันตัวนี้ ตันี้เ่เลยกูุ่มคุ่มไโอุ้มุ้มแล้วนั่นนั่นนัุมคุม,ม,มแล้วแปสาม,ม,มหกแล้วก็สามห<า>กสหครับครับแปสามหแล้วก็สามหกพุมไฮแล้วเด่นเด่นบิดเดียวแขน อ้าวพี่ใหญ่ครับเเชม่มตััดเตียนเลยอาัดเตียนชัดเตีนจะบะเชียงแล้วอ้าวป้อนตัวตัเนาะอ๋อจะไปขยับตืน่อยาับหน่นะครับอาจารย์น้อยสรุปแล้วนะคะ หมนทางนี้หมุนขึ้นได้เองวงให้เน้นๆนะครัหวงสุดท้ายหนึ่งก็ยอหกเจ็ดนะคะหม่ามูข้นเองเลยรอห้าแล้ววงให้เน้นๆเลยนะคะมีเติมมาที่สามห้านะคะแปดสามหกวงกลส้านะครับแคปน้อี่น้องเลยแคปนะคะทุกท่านครูยากระตึกกๆ๊ตึกทุกคนอาจารย์มั

ไอ้อปอน